สวัสดีค่ะ มาเจอกันนะคะกับช่องแก้วพารวยนะคะวันนี้จะมาให้แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำให้สนับสนุนเล่นการพนันชนิดทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอท่านดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้เพียงแค่แนวทางนะคะ ลาวพัฒนาของเรา คือมาแต่รูดทุกคนเรารูดตัวรองด้วย มาแต่8นะคะ มา68โอ้ยเนาะ มา รอบนี้เอาใหม่ทุกคน ลาวพัฒนาเดี๋ยวนี้ช่วงนี้เล่นยากนะ ยากทุกหวย <laughs> อันนี้จริง นี่พูดเรื่องจริง มาลาวพัฒนานะคะ วิ่งลูดกันเลย ใครชอบก็ตามเด้อ1,300เด้อ เจาะมาเจาะเลยเจาะเลย ทำเหมือนรีบเลยอะ ทำเหมือนรีบเลยทุกคนเข้าใจป่ะทำเหมือนรีบอะ ฮะ 32 36 39 35นะคะ21 25 21 25 28นะคะ แล้วก็13นะทุกคน15นะทุกคนนะ นะคะ แล้วก็เอา3ตัวไหม เผื่อใครอยากตัดเล่นนะ มาเด่นมันดีกว่า เด่น15นะทุกคน ไม่ต้องโกงต้องการละคือรวมหมดเลยจบเลยนะคะ จบเลยไม่ต้องการมาคือมาทุกคน มาแบบเหมือนแบบวัดใจอ่ะ ประมาณนี้นะเนี่ยลาวพัฒนาของเรานะฟัน3นะคะ ฟัน3 ใครชอบก็ตามนะคะ ใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะ ขอให้ทุกคนโชคดีรวยปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ